ผม Thosaphol Vuankhunthod วันนี้ผมจะมาสาธิตการดีบักโปรแกรม โดยโปรแกรมที่นำมาดีบักคือโปรแกรมหาผลรวม เริ่มแรกเราคลิกที่บรรทัดที่เราจะเริ่มดีบักโปรแกรม แล้วกดปุ่ม F7 จะเกิดแถบสีแดงตรงบรรทัดที่เราคลิกเลือก แถบสีแดงนี้จะเป็นการเบรกการรันโปรแกรมให้มาหยุดอยู่ที่บรรทัดนี้ จากนั้นกด F5 โปรแกรมจะเริ่มรันลงมาถึงบรรทัดที่มีแถบสีแดง ตรงแถบนี้จะมีแถบสีเหลืองกั้นอยู่ หมายถึงโปรแกรมเริ่มรันมาถึงบรรทัดนี้แล้ว แต่ยังไม่รัน บรรทัดนี้คือการประกาศตัวแปร total โดยกำหนดค่าตัวแปรเท่ากับ 0 กด F10 แถบสีเหลืองจะเริ่มมาบรรทัดต่อมา บรรทัดนี้คือการประกาศตัวแปร num โดยกำหนดค่าให้เท่ากับ 0 ต่อมาแถบสีเหลืองจะอยู่ที่ while ซึ่งจะเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขว่าค่า num มีค่าไม่เท่ากับ -1 ใช่หรือไม่ พอกด F10 ปุ๊บ มันจะทำการตรวจสอบเงื่อนไข แสดงว่าค่า num ไม่เท่ากับ -1 จริง เมื่อกดมาจนแถบสีเหลืองมาอยู่ที่บรรทัดนี้แล้ว บรรทัดนี้คือการรับค่าตัวอักษร แล้วแปลงเป็นตัวแปรชนิด integer แล้วเก็บเข้าไปในตัวแปร num เมื่อกด F10 แล้วคำสั่งนี้จะทำงาน เราก็สวิตช์มาที่หน้า Command เพื่อกดค่าตัวเลขลงไป แถบสีเหลืองจะมาอยู่ที่ if พอกด F10 แล้ว if จะทำการตรวจสอบว่าค่า num ไม่เท่ากับ -1 ใช่หรือไม่ ถ้าใช่มันก็จะทำตามคำสั่งภายใน if คือนำค่า total รวมกับค่า num แล้วเก็บไว้ใน total กด F10 จากนั้นแถบสีเหลืองจะวิ่งมาที่ while อีกรอบหนึ่ง เพื่อตรวจสอบ num ว่าไม่เท่ากับ -1 ใช่หรือไม่ พอกด F10 แล้วมันจะทำการตรวจสอบเงื่อนไข แถบสีเหลืองมาถึงบรรทัดนี้ บรรทัดนี้คือการรับตัวอักษรแล้วแปลงเป็นค่า integer แล้วเก็บในตัวแปร num กด F10 สวิตช์มาที่หน้า command แปลตัวคีย์ตัวเลขตัวที่ 2 คือ 30 แล้วกด enter แถบสีเหลือง มาอยู่ที่ครับบรรทัดที่ 22 ซึ่งบรรทัดนี้จะทำการตรวจสอบเงื่อนไขว่า num ไม่เท่ากับ-1ใช่หรือไม่ พอกด F10 แล้วมันจะทำการตรวจสอบ ถ้าใช่ มันจะรันมาที่คำสั่งนี้ต่อ คือการนำค่า total และค่า num มาบวกกัน ซึ่งค่า total เดิมคือ 15 แล้วบวกกับ num ตัวใหม่คือ 30 จะกลายเป็น 45 และเก็บในตัวแปร total ต่อมากด F10 พอกด F10 แล้วแถบสีเหลืองจะมาอยู่ที่ while รอบที่ 3 while จะทำการตรวจสอบเงื่อนไขว่า num ไม่เท่ากับ-1ใช่หรือไม่ พอกด F10 แล้วแถบสีเหลืองจะวิ่งมาอยู่ข้างล่าง แสดงว่าทำการตรวจสอบเงื่อนไขแล้ว ต่อมาแถบสีเหลืองมาอยู่ที่บรรทัดที่ 21 คือการรับค่าตัวอักษร แล้วแปลงเป็นข้อมูลชนิด integer และเก็บเข้าไปในตัวแปร num กด F10 แถบสีเหลืองหายไป เราสวิตช์ไปที่หน้า command นี้ผมจะแปลงค่า -1 if จะทำการตรวจสอบเงื่อนไขว่า num ไม่เท่ากับ-1ใช่หรือไม่ กด F10 เพื่อตรวจสอบเงื่อนไข แสดงว่าค่า num ที่ป้อนเข้าไปมีค่าเท่ากับ-1ทำให้ if ข้ามคำสั่งรวมค่า total กับ num กด F10 แถบสีเหลืองมาอยู่ที่ while จะทำการตรวจสอบเงื่อนไขว่า num ไม่เท่ากับ-1ใช่หรือไม่ เริ่มกด F10 เพื่อให้มันตรวจสอบเงื่อนไข ตรวจสอบเงื่อนไขแล้ว while ข้ามคำสั่งภายในลูป while ทั้งหมด แสดงว่าค่า num มีค่าเท่ากับ-1แถบสีเหลืองมาอยู่ที่บรรทัดที่ 25 คือการแสดงข้อความ total ออกไปที่หน้า command กด F10 คำสั่งนี้จะเป็นการแสดงข้อความให้กดตัวเลขคีย์ใดๆก็ได้เพื่อปิดโปรแกรม กด F10 คำสั่งนี้คือการรับค่าคีย์ใดๆก็ตาม กด F10 สวิตช์ไปที่หน้า Command กดคีย์อะไรก็ได้เพื่อปิดโปรแกรม ขอจบการดีบักเพียงเท่านี้ครับ